รู้หรือยัง THE AUN GAME Channel มีร้านค้าเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ต้องการไอเทมนะครับผมสามารถติดต่อซื้อสินค้าได้ที่ THE AUN GAME Channel ได้เลยนะครับผมรับตังเป็น wallet เท่านั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับพ่อค้านะครับผมที่สนใจจะให้โฆษณาร้านให้นะครับผมหรือว่ามีใครสนใจที่จะขาย ไอ ดี นะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแฟนเพจของ THE AUN GAME Channel ได้นะครับผมโอเคถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THE AUN GAME Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยผมได้รับ donate ระเบิดนะครับจากพี่ก๊อฟซีวานนะพ่อค้าของผมเองนะครับผมก็ระเบิดจำนวนหนึ่งนะครับผมพอที่จะเกรียนคนได้หลายคนเลยนะฮะคิดว่านะวันนี้นะครับผมผมก็เลยจะเอาระเบิดพวกนี้นะครับผมไปเกรียนคนให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะคนที่โดนผมเกรียนนี่เขาจะหัวร้อนหรืออะไรหรือเปล่านะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษคนที่จะโดนผมเกรียนต่อไปด้วยนะครับผมว่า <laughs> ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอโทษคนที่ผมจะทำการเกรียนด้วยนะครับผมเพราะว่าคิดซะว่าการที่ผมเกรียนพวกคุณเนี่ยเป็นเป็นการแกล้งเล่นๆนะฮะอย่าคิดมากนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะฮะก็คิดซะว่าอย่าอย่าอย่าถือสากันนะครับผมมันจะให้อภัยกูไหมวะเนี่ยโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็จะเข้าไปในเซิร์ฟ NoBK Official กันเลยนะครับผม ต้องขอบอกก่อนเลยว่าจุดที่เราจะไปเกรียนคนในจุดจุดนี้นะครับผมคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดที่เราจะไปเกรียนคนนะครับผมคือจุดที่บอสอยู่นะครับผมเราจะไปเกรียนคนที่ยิงบอสกันนะครับก็แบบว่าถ้าเขากำลังยิงบอสอยู่เนี่ยระเบิดของเรานะครับก็จะทำการโยนใส่เขาเป็นจำนวนมากนะครับผมแล้วเขาต้องหัวร้อนแน่นอนและจากนั้นเขาต้องด่าเราแน่นอนครับผมเรามารอดูนะครับว่าเขาจะด่าเราแบบไหนครับผมโอเคไปดูกันเลยเอาละครับวันนี้เรามาอยู่ที่นอราดนะครับผมจุดแรกของเรานะฮะอยู่ที่เมืองนอราดนี่เองมีคนหรือเปล่าตอนนี้มีคนอยู่ไหม เหมือนจะไม่มีคนเลยวะไม่มีคนมีแต่ซอมบี้ไม่เอาน่ะคนออกจะเยอะแยะไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย เราจะไม่พูดนะครับผม เราจะเข้าไปแบบเงียบๆเงียบๆแล้วก็จัดการเกรียนแบบเงียบๆทำให้คนนั้นหัวร้อนแบบเงียบๆหัวร้อนนี่คงไม่เงียบแล้ว มีซอมบี้วิ่งมาสองตัว สามตัวแล้วไอ้กระตุกกระตุก มีเสียงจิ้งหรีดในเกมเฮ้ย นั่นไงมีคนด้วยมีคนด้วย เราจะเกรียนเขาตอนนี้เลยดีไหมหรือว่าจะรอให้บอสมาก่อน คิดว่าไง นี่เขาล่อซอมบี้มาเยอะเลยวะอย่าว่าน่ะนอราดไม่มีคนเลยอะ นอราดไม่มีทั้งคนและก็ไม่มีบอสด้วย เฮ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย ทำไมถึงไม่มีคนเลยคนไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมา มีคนมาเราจะเกรียนเขาดีไหม เราจะเกรียนเขาดีไหม ไอ้เหี้ยแม่งเก็บเก็บตังกูไอ้สัตว์ เก็บตังกูไอ้ควาย กูเป็นคนฟันมึงเป็นคนเก็บใช่ไหม ได้ได้ เป็นคนฟันมึงเป็นคนเก็บใช่ไหม ได้เดี๋ยวเราเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกัน ไอ้สัตว์กูฟาร์มมึงเก็บไอ้เหี้ย ฟาร์มมึงเก็บใช่ไหมเพื่อน กูฟาร์มมึงเก็บใช่ไหม ไปดิอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู กูไม่รู้จักมึง เหี้ยกูฟาร์มมึงเก็บเหรอไอ้สัตว์กูฟาร์มมึงเก็บเหรอมองหน้ามองหน้าไอ้ควายมองหน้าไอ้สัตว์ มองหน้าทำไมฮะกูฟาร์มมึงเก็บใช่ไหม มองหน้ามองหน้ากูทำไมมองหน้ากูทำไมอย่ามาอยู่ใกล้กูกูไม่รู้จักมึงตามกูมาทำคุ้ยอะไรเราตามกูมาทำคุ้ยอะไรฮะ ตามกูมาทำคุ้ยอะไรตามกูมาทำคุ้ยอะไร เออ นี่ไอสัตว์เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก ไงละมึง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 เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลสิมึงเลือดไหลสิมึง ไหลเลือดไหลสิมึงเลือดไหลสิมึง เลือดไหลสิมึงเลือดไหลสิมึง เลือดไหลสิมึง เรียบร้อย <laughs> ตายไปหนึ่งนะครับตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง บอกแล้วอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งแม่งฆ่าผีมาเก็บผีผมเฉยเลยเก็บตังค์ผมเฉยเลย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเหยื่อรายที่สองมาแล้วครับท่านผู้ชม เขามาแล้ว อะไรอะไรอะไรมึงยิงปืนฉีดน้ำใส่กูทำไม อะไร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  อะไรอะไรอะไร อะไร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 เจาะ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  เจาะ เหยื่อรายนี้นี่เราจะแกล้งเขายังไงดีครับ ไปไหนแล้ววะ โอ้อยู่นี่เหรอเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดีครับ เฮ้ยมันมาสองตัววะ ไม่มีแคนไอ้นี่มีแคนเปล่าไอ้นี่ไม่มีแคน เฮ้ยมันมาสองตัวป่ะเตรียมปัชชีเซตมาด้วยพระเจ้า อย่าเพิ่งรีบหนีนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนนายไม่อยู่อ่ะเพื่อน นายไม่อยู่อ่ะเพื่อน
เป็นอะไรวะ
นายไม่อยู่เพื่อนเหี้ยไอ้แม่งเหมือนมันรู้ตัว เหมือนมันรู้ว่าเราจะแกล้งมันนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยวิ่งหนี <laughs> เหมือนมันรู้ <laughs> เอาแล้วครับจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้แหละ
ไอ้ซา ซา ตายโว้ย
ไม่ตายว้าว ไม่ตายไม่ตายแล้ว ไอ้เหี้ยรู้ตัวจริงๆด้วยโถ่ บอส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  บอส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  บอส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  ฮึบฮึบฮึบ เอาละครับตอนนี้บอสอยู่กับผมแล้วฮะ ดูซิว่าใครจะฆ่ามัน เรียบร้อยตายไปหนึ่ง ไอ้เฮียนี่ฉลาดชิบหายเลยไอ้สัตว์ เมื่อไหร่ทำไมเมื่อไหร่กูจะฆ่ามึงได้เนี่ย ปื้มโอ้โหไอ้เฮียฉลาดโคตรฉลาดเลยไอ้สัตว์ ปุ๊บ ต้องต้องสูงขึ้นกว่านี้ต้องสูงขึ้นต้องสูงขึ้นต้องสูงขึ้น เอ้ย แม่งไม่ตายไว้ไอ้สัตว์ กูจะบอกว่าในใจมันคงจะบอกว่ามึงจะปาทำคุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เหี้ยมันก็มันใส่ชุดเกราะถึกหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ไม่มีใครหัวร้อนไม่มีใครด่าผมเลยอะไรวะ เฮ้ยไปดีกว่าเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ